What will we have? Believe the time is always forever, and I'll always be here, believe it till the end.
โอ้
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม CS:GO อีกแล้วนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้เราเป็นโจรครับ ผมไม่ชอบเป็นคนดีครับ ผมชอบเป็นโจรครับ โอ้ย เฮ้ย อยา อยานะเว้ย อยานะเว้ย ถ้าใครมันเดินตอกแตกตอกแตกอยู่ข้างบนนี้วะ อยู่ข้างบนใช่ปะได้ได้เดี๋ยวไปหาครับ เอออะไรอะไรอะไร
โอ้โหยิงโดนนัดเดียวไม่ตายอ่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร โอ้โหอะไร โอ้โหโอ้โหแม่งมันยิงขึ้นมา มันยิงขึ้นมา มันยิงขึ้นมา โอ้โห โอ้ยไม่ใช่แม่งพวกเดียวกัน ผมนี่ศาสตร์มั่วเลยฮะ จะเอ๋จะเอ๋จะกระเดบปั๊บปั๊บเฮ้ยจะฮะจะจะไอโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเดียหน้าบ้าน
บ้านใครพี่หน้าบ้านพี่เหรอ
บ้านเราหน้าบ้านเราอะ หน้าเกิดเราอะ
ไหนวะ หน้าบ้านผมก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
ทั้งหมดวางบอมนะ
บ้านผมก็ปกติเอ้ยเพื่อนนุชโอ้โหเพื่อนโดนยิง
โอ้เดียยังไม่ตายดีว่าทำได้ไงวะ
ผมเถื่อนไง เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
<laughs> โปรป่าวะ
นั่นไง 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 โอ้โห แม่งสาดเป็นร้อยนัดยิงไม่โดน นะรู้ละ
เออเพื่อนเกือบตาย
จะเอ๋
โอ้ย
แม่ง คอแห้งเลย <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นมึงตก เราต้องอยู่ที่สูงครับที่สูงได้เปรียบฮะ โอ้โหแม่งโดนยิงมาโดนยิงมา จะเอ๋ จะเอ๋ ผมไม่อยากเป็นคนดีครับผมชอบเป็นโจรครับถ้าดีต้องดีหลายๆเท่า อยู่ไหนวะ เสียงรองเท้ามันเดินอยู่แถวนี้นะ จะเอ๋นั่นไงไม่ใช่หรอฮอกฮอกตัน เฮ้ยหน้ากากมันน้ำดอลลาร์นี่วะ เฮ้ยนั่นไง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 จะเอ๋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 โอ้โหยิงแม่งไม่โดนเลย ของมาบูแล้วบูแล้ว ไหนอยู่ไหนอย่าหนีดิวะ โอ้แม่งปอดว่ะชาวบ้านเรียกว่าปอด ปอดที่อยู่ใกล้ๆกับตับนะ อ้าวหายว่ะ
โอ้ยเฮียแม่งเสือกนั่ง
โอ้ยอือหือนัดเดียวผมนี่จอดเลยครับ ยูกิ ดอท คอม เว็บหาอะไรวะ เฮ้ยจะจะนี่ไงนี่ไงนี่ไง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเพื่อนซ้ายขวาซ้ายขวาอ้อมมันโอ้โหทางตันอีกชิบหาย
โอ้ยอุตส่าห์ยิงที่ตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งอีก
ตายยังเพื่อน มันตายยังเพื่อน โหมันลงไปข้างล่างว่ะเฮ้ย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 สแตนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงขึ้นมาขึ้นมา เอาหายวะ เอาหายวะ หายไปไหนวะ ไปทางข้างใต้ดินดีกว่าฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่มีนะฮะ อย่าโผล่มาเลยนะครับ ผมกลัวครับเชื่อขึ้นไปข้างบนดีกว่าจ้าเอ ใครขึ้นมาข้างบนวะ
ยิงโดนแม่งแล้วนะ แต่แม่งไม่ตาย
ผมนี้ยิงไม่โดน <laughs> แม่งลืมตัวแม่งชอบกดรัว เฮ้ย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  โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งไหนยูกิ ดอท คอม อีกแล้ว โถอีดอก ดอก บนหัวบนเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห แม่งอยู่สองคนแม่งดอกดักรอบันไดเลย มีระเบิดวะเอ้ย ยายา ยาครับ เฮ้ยชั่วอ้าวแม่ง โหแม่งไม่เท่เลยนะไอ้นี่กระโดดออกมายิง จะเอ๋ พวกเรานั้นเลย อันนี้มันเกม Counter Strike Global Offensive หรือว่าเกม Payday สอง แม่งใส่หน้ากากหมดเลย หรือว่ามีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอะ ผมพลาดไปอะ ผมซื้อมันตั้งนานแล้วแม่งเพิ่งจะมาเล่น เพิ่งจะมาเล่นวันเนี้ยอืมอืมอืม อืม อืม หมุนไปหมุนมาแม่งตาลายว่ะ <laughs> โอ้โหเพื่อนเราแม่งจอมโจรหลังคาดีกว่าแม่งยึดหลังคากันเลย อะไรครับนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเพื่อนอ๋อเงาเพื่อน เฮ้ยนั่นไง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  อืม โอ้ยแม่งลากยาวได้แต่ assist ฆ่าแม่งไม่ได้เลย กระสุนมีเยอะครับปืนนี้อะ เนเก็บอะ มีคนมีเข้าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงล่วงไปสิครับ ผมจะเป็นสายจู่โจมเองบุกแล้วบุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย โอ้โหอันนี้ใครวะ วูฟป่ะเออหน้ากากเอ้ยไม่ใช่นั่นฮอกตันนี่หว่าวูฟมันหน้ากากสีดำขาวเออ ดอลลาร์นี้หน้ากาก ยู เอส เอ เก็ตละโอ้โหกีลำนำ อุ้ย Forbidden ขับรถได้ไหมขับรถได้ไหมแม่งขับไปยิงแม่งเลยเนี่ย จอดไว้ทำไมเนี่ย นะครับ แจะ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 แฟบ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 เอ้ยเอาไม่ใช่ ผมนี่ถึงผมนี่ถึงจุดสุดยอดเลยครับเฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตายไปสิ มาดีเพื่อน เอ
โอ้ ข้าง้บนหัว
ยมีคนเกิดมีคนเกิด โหแม่งไม่ตายวะโอ้ยโอ้ยดง ดงไอ้เหี้ยดง แม่งลืมตัวอีกแล้วแม่งเจออย่างงี้แม่งชอบลากยาวแม่งยิงไม่โดนเลย โอ้อาก้าไว้เอเค ถีบประตูไม่ถีบไม่ได้ หวังว่ามีคนดักบันไดอีกนะ หนึ่งสองสามจะเอเอาติด แม่เฮ้ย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 อยาอยา อยาเว้ยปฏิกิริยาผมเร็ว มีวะ เดินขึ้นมาเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหือ หือยานเว้ยปฏิกิริยาผมเร็ว บุกแล้วบุกแล้วโอ้โห กระโดดยิงทำไมเอ้ยเอ้ย
อ๋อหายตัว
<laughs> ไม่โคตรมั่ว เอ้ย อย่าไว้ผมแม่งเซียนว่ะ <laughs> เฮ้ย ใครวะตรงเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งตายเลย จอมโจรหลังคาโอ้แม่งโคตรน่ารักเลยแม่งมีเป็นกระต่ายด้วย หน้ากากกระต่าย โอ้ยจะจะ เยี่ยมนำไม่ค่อยได้ใช้ปืนพก อ่าข้างบนผมรู้ผมรู้คุณอยู่ ผมรู้ว่าคุณอยู่หนึ่งสองสามจะเอชก็ ไม่มีฮะ มีป่ะไม่มีฮะว่าอยู่บนหลังคาชัวร์ พร้อมไปหานะจะเอโหแม่งมันช่างจ้าเหลือเกินครับแสง ยิงเพื่อนทำไมยิงเพื่อนผม
โอ้ยบนหลังคาไอ้เหี้ย
โอ้โห แน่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  เฮ้ยโย เฮ้ยโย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  กดวิ่งได้ไหม ทำไมต้องเดินยิงด้วยอ่ะ นอนยิงได้ไหม โอ้โหไม่ไม่ทันเลยเพื่อนแม่งเซียนว่ะ เดี๋ยวว่าโอ้เหลืออีกหนึ่งทีเดียวเองเราชนะใสๆเนี่ย มีผมโหดอยู่ทั้งคน จะกลัวอะไรฮะ มีวะมีวะมาดิมาดิโชว์หน่อยสับปืนอย่างเร็ว อาจจะเอะโอ้โห อืมโอ้โหโอ้ย อย่ายิงกันเพื่อนอย่ายิงกันเพื่อน เฮ้ยจะ โอ้โห โอ้ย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 อย่าเพิ่งยิงนะโอ้ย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 เข้าประตูไอ้เข้าประตู ไหน อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครยิงผมเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน เอาตายแล้วเหรอ เพื่อนแม่งโหดอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีคนลงโถขี้ดิเออ ต้องมีคนมุดมาข้างล่างนี้แน่นอนครับ ผมดูจากลายเท้าลายฝีมือ ไม่ใช่มันไม่ได้เอามือเดินสักหน่อย จะเอ๋ไม่มีฮะเฮ้ย เพื่อนตายว่ะเฮ้ยโอ้แม่งตกใจว่ะ อยู่ไหนวะโอ้แม่งวิ่ง เอ้ยอืมอืมอืมบางอาจยิงเพื่อนผมเฮ้ยอย่าอย่าใจเย็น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  มันนิ่งกว่าโอ้แม่งทีมฟอร์เตส เกมนี้มันรวมเกมเหรอวะแม่งมีเต็มเลยยิงปืนไงวะ นี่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 โดดไปโดดมาเป็นกระต่ายเหรอฮะ เออมันเป็นเอ้ยจะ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 อุ้ยอุ้ยเออ แอดไฟเจนอีกแล้วแม่งเอ้ยมามา อยู่ไหนเมื่อกี้อยู่นี่ใช่ไหมเมื่อกี้อยู่นี่ใช่ไหมอืม
ตำรวจชนะเฉย
อีดอ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหแม่งไม่ได้ของแล้วป่ะ
โอ้ยได้กล่องอีกแล
กอง
้
ฮันแมนโอ้โห
ว สองกล่องแล้ว
โอ้โหไม่ได้หายเลย
มีอยู่สามกล่องแล้วเนี่ย อยากได้ปืนมากกว่าจริงๆนะ
<laughs> โอเค นั่นแหละ โอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณครับชมครับขอบคุณครับ